สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเจาะลึกเรื่องการปรับปรุงกรอบคุณวุฒิการศึกษานะคะ ทั้งอาชีวะแล้วก็ปตรีเลย ซึ่งเป็นเรื่องใหม่มาก เพิ่งประกาศปี 2567 นี้เองค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย เราจะดูประกาศสำคัญ 2 ฉบับนะครับ จากราชกิจจานุเบกษาเลย คือกรอบของอาชีวะ กับเกณฑ์มาตรฐานของปตรีปี 67 ทั้งคู่
ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลเราก็ชัดเจนนะคะ เป็นเอกสารทางการเลย
ครับผม
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะสกัดให้เห็นภาพชัดๆ ว่าอะไรคือประเด็นหลักอะไรที่เปลี่ยนไป แล้วมันกระทบใครบ้าง ทั้งคนเรียนทั้งสถาบันเลยนะคะ
ได้เลยครับ เริ่มจากวัตถุประสงค์หลักๆ ก่อนไหมครับ คือทั้งสองกรอบเนี่ยเขามีเป้าหมายคล้ายๆ กันเลย
ยังไงคะ
ก็คือ 1. กำหนดมาตรฐานคุณวุฒิให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ 2. ก็คือเป็นแนวทางพัฒนาหลักสูตร แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องประกันคุณภาพ
อ๋อ ให้มั่นใจว่าเด็กจบมามีคุณภาพตามที่เขียนไว้
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีเรื่องเชื่อมโยงกับกรอบคุณวุฒิแห่งชาติด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็กับสากลด้วยใช่ไหมคะ เพื่อให้เด็กไทยเราเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ถูกต้องครับ อันนั้นสำคัญมาก มันเป็นการยกระดับมาตรฐานให้เป็นระบบมากขึ้น ทีนี้ลองมาดูของอาชีวะก่อนไหมครับ กรอบคุณวุฒิอาชีวศึกษาแห่งชาติ พศ 2567 อันนี้ประกาศเมื่อต้นปีกุมภาพันธ์
ได้ค่ะ ของอาชีวะนี่มีอะไรที่แบบต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างคะ
จุดเด่นมาก ๆ เลยนะครับ คือข้อ 5.2 เขาเน้นเรื่องผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ learning outcomes นะครับ
อ๋อ ที่ว่าจบแล้วต้องทำอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ คือโฟกัสที่ตรงนั้นเลย ซึ่งมี 4 ด้านหลัก ๆ ครับ
ค่ะ มีด้านไหนบ้างคะ
1 ก็คือด้านคุณธรรมจริยธรรม อันนี้รวมถึงจรรยาบรรณวิชาชีพ ความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ 2 ก็ด้านความรู้ ความเข้าใจหลักการทฤษฎีต่าง
แล้วอีกสองด้านน่าจะเน้นปฏิบัติ
ๆ ครับ ด้านที่ 3 คือทักษะ อันนี้ทั้งทักษะปฏิบัติ ทักษะทางปัญญา การสื่อสารครบเลย แล้วก็ 4 คือด้านความสามารถในการประยุกต์ใช้ และความรับผิดชอบ
หมายถึงเอาไปใช้จริงได้แก้ปัญหาได้ตัดสินใจเป็นอะไรแบบนี้หรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือนำความรู้ ทักษะไปใช้ในงานจริงได้ จัดการได้ตัดสินใจได้ มีความเป็นผู้นำตามบทบาทได้
แล้วก็เหมือนจะให้กอศหรือคณะกรรมการการอาชีวศึกษาไปกำหนดเกณฑ์เพิ่มเติมได้ด้วย
ใช่ครับ ข้อ 6 บอกไว้ให้ไปกำหนดหลักเกณฑ์แนวปฏิบัติเพิ่มเติมได้ เพื่อให้มันชัดเจนขึ้น ทีนี้มาดูฝั่งปตรีบ้างครับ ที่ประกาศเดือนมีนาคม
ค่ะ เกณฑ์มาตรฐานคุณวุฒิระดับปริญญาตรี พศ 2567 อันนี้น่าสนใจตรงที่เห็นว่าก็มี 4 ด้านเหมือนกัน
ใช่เลยครับ นี่เป็นจุดที่น่าสนใจมาก คือผลลัพธ์การเรียนรู้ 4 ด้านในข้อ 6 ของปตรีเนี่ย มันสอดคล้องกับของอาชีวะเลย
อ๋อ เหมือนกันเป๊ะเลยเหรอคะ
โครงสร้างหลักๆ เหมือนกันครับ แต่แน่นอนว่าพอเป็นปตรีความคาดหวังมันก็ซับซ้อนขึ้น กว้างขึ้น
อย่างด้านความรู้ก็คงต้องลึกกว่า ทฤษฎีต้องเป็นระบบ
ใช่ครับ หรือด้านทักษะก็จะเน้นพวกทักษะทางปัญญา การคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ แก้ปัญหาที่มันซับซ้อนอย่างสร้างสรรค์มากขึ้น
แล้วการประยุกต์ใช้ล่ะคะ
ก็จะคาดหวังความสามารถในการจัดการสถานการณ์ที่มันยากขึ้น หลากหลายขึ้น การตัดสินใจภายใต้ข้อมูลจำกัด หรือการสื่อสารกับคนเยอะๆ ได้ดีขึ้นครับ
นอกจากเรื่องผลลัพธ์การเรียนรู้4ด้านนี้แล้ว มีเรื่องโครงสร้างหลักสูตรด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีกำหนดหน่วยกิตรวมขั้นต่ำไว้ อย่างปตรี 4 ปีก็ไม่น้อยกว่า 120 หน่วยกิต
ค่ะ แล้วถ้าเป็นหลักสูตรต่อเนื่องเทียบโอน
อันนั้นก็ไม่น้อยกว่า 72 หน่วยกิตครับ แล้วก็ระบุโครงสร้างด้วยว่าต้องมีหมวดศึกษาทั่วไป วิชาเฉพาะ แล้วก็เลือกเสรี
การที่ยังให้ความสำคัญกับหมวดศึกษาทั่วไปนี่ ก็น่าจะดีนะคะทำให้บัณฑิตรอบรู้ไม่ใช่เก่งแค่วิชาเอกอย่างเดียว
เป็นเจตนารมณ์แบบนั้นเลยครับ แล้วก็มีพูดถึงเรื่องคุณสมบัติอาจารย์ การประกันคุณภาพหลักสูตรด้วยนะครับ ในข้อ 15 ข้อ 18 แต่เราอาจจะไม่ได้ลงลึกตรงนั้นมาก
ค่ะ พอทั้งอาชีวะทั้งปตรี มีผลลัพธ์การเรียนรู้4ด้านที่มันสอดคล้องกันแบบนี้ นอกจากเรื่องมาตรฐานแล้ว
ครับ
มันจะช่วยเรื่องการเทียบโอน การเรียนต่อข้ามสายได้ง่ายขึ้นด้วยไหมคะ
โอ้ อันนั้นประโยชน์สำคัญเลยครับ พอมีมาตรฐานกลางที่ชัดเจน สอดคล้องกันแบบนี้ การเทียบโอน การวางแผนเรียนต่อหรือไปทำงาน มันจะราบรื่นขึ้น ยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลยครับ ตอบโจทย์เรื่องเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ดีขึ้นด้วย
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า หัวใจหลักของการปรับปรุงครั้งนี้ คือการหันมาเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้4ด้าน ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็โครงสร้างหลักสูตรที่ชัดขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งผลกระทบโดยตรงเลยก็คือ สถาบันการศึกษาเนี่ยก็ต้องปรับตัวกันหมดเลย ทั้งออกแบบหลักสูตร วิธีสอน การวัดผล
เพื่อให้เด็กจบใหม่มีคุณสมบัติตามนี้
ครับผม ซึ่งก็หวังว่าพอมีมาตรฐานชัดเจนแบบนี้ บัณฑิตก็จะตอบโจทย์ตลาดแรงงานได้ดีขึ้น มีทักษะมีความรู้ที่ชัดเจนติดตัวไป
ค่ะ ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ที่น่าติดตามจริงๆนะคะ แต่มันก็มีอีกมุมที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือการมีมาตรฐานกลางเนี่ยมันดีเรื่องคุณภาพ เรื่องความเท่าเทียม อันนี้เข้าใจได้ค่ะ แต่การที่กำหนดกรอบเหมือนกันเป๊ะๆแบบเนี้ย มันอาจจะไปลดทอนความยืดหยุ่น หรือความสามารถของแต่ละสถาบันไหมคะ ในการที่จะสร้างหลักสูตรที่มันมีเอกลักษณ์มากๆ หรือว่าส่งเสริมนวัตกรรมการสอนที่มันแตกต่างหลากหลายมากๆอะค่ะ
อืม นั่นเป็นคำถามที่ท้าทายมากครับสำหรับระบบการศึกษาไทยเลยว่า เราจะหาจุดสมดุลระหว่างการคุมมาตรฐาน กับการส่งเสริมความหลากหลาย ความเป็นเลิศเฉพาะทาง หรือนวัตกรรมได้ยังไง
ใช่ค่ะ
อันนี้คงต้องฝากเป็นการบ้านให้เราๆท่านๆ ช่วยกันขบคิดกันต่อไปนะครับ ว่าจะเดินหน้าไปทางไหนดี
ค่ะ ก็เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะวันนี้
ยินดีครับ